สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่น่าเคารพและรักทุกคนนะครับผมในช่องตี๋เฮงนะครับในช่องตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับ วันนี้นะครับตี๋มี โตโยต้า อัลติส นะครับสีเทาดำนะครับมาให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะครับใครกำลังมองหา โตโยต้า อัลติส อยู่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากราคาเบามากรถปีสองพันสิบสี่นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมหล่อๆแบบนี้ หนึ่งจุดแปด e-Sport นะครับ กระจังหน้านะครับดูนะครับโอ้โหใครมองหาผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ e-Sport เราไม่ต้องบอกกันอยู่แล้วเรารู้ความหล่อความสวยของเขาอยู่แล้วนะครับยางเป็นยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับยางเดิมล้อเดิมแม็กเดิมนะครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับการันตีบอดี้นะครับให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ กระจกเดิมนะครับโตโยต้านะครับดูนะครับพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm นะครับ ดูนะครับเบาะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้คลุมโทนนะครับผมสวยกริบไม่มีขาดไม่มีเย็บอย่างแน่นอนนะครับ น็อตหัวน็อตเดิมนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับเลขไมล์สองแสนห้านะครับไม่มีการกออย่างแน่นอนครับขายเท่าไหร่เราทำเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราจะกอให้เหลือสักประมาณสักสองหมื่นสามหมื่นเราทำได้นะลูกค้าแต่เราไม่ทำนะครับเพราะว่าอะไรเรานี่ครับเราขายตามใบสคบเลยนะครับ เชื่อมั่นในความอ่าการันตีเชื่อใจลูกค้านะครับเราแบบใจซื้อใจลูกค้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด e-Sport รถปีสองพันสิบสี่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีดันฟรีดาวให้เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับคอนโซลหน้าสะอาดมากครับด้านบนนะครับรถแทบไม่มีการ แทบจะไม่ได้แบบชนหนักมาเลยนะครับหรือไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลยในเรื่องของบอดี้นะครับดูภายในนะครับกว้างขวางนะครับเดินทางต่างจังหวัดนะครับนั่ง สองสาม คนเนี่ยสบายมากนะครับ บอกเลยใครกำลังมองหาอัลติสสีนี้ผมบอกเลยว่าเป็นสีที่หายากมากนะครับดูครับมีช่องใส่ของให้ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ รายละเอียดนะครับน็อตต้องเป็นสีดำแบบนี้นะครับไม่มีการขยับเขยื้อนอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดที่เก็บสัมภาระให้ดูด้วยเดี๋ยวผมให้ดูความกว้างของตรงนี้สักนิดนึง นี่เห็นไหมครับเบาะหนังคุมโทนแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครชอบนะครับโทรหาผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก สอง หก สี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ดูนะครับ หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ดูนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยนะครับหากผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าเช่นเดิมนะครับ นี่นะครับ ชุดยางอะไหล่นะครับ แม่แรงนะครับ ซีลทางมะพร้าวต้องเป็นแบบนี้นะครับ เปิดร้อยคันต้องเป็นสีครีมร้อยคันนะครับ โอเคนะครับ ยางได้ยางปีใหม่ครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถแทบจะไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะครับ หากลูกค้านะครับ สนใจอยากมาดูรถตัวจริงนะครับ เข้ามาดูได้ที่เขตมีนบุรีนะครับ เสรีไทย กรุงเทพมหานครนะครับ อาณาจักรของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะลูกค้า มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายกว่า สองถึงสามร้อย คันนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวตีเนี่ยจะเปิดห้องเครื่องโชว์เลยนะครับ ว่า ภายในเนี่ยกริบแค่ไหนนะครับ ของห้องเครื่องนะครับ สักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับ ในส่วนของภายในตัวห้องเครื่องนะครับ ผมเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะครับ ต้องเรียงสวยแบบนี้นะครับ รายละเอียดตัวเครื่องต้องเงางามแบบนี้นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลตกค้าง ไม่มีควันออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ขับไปเนี่ยสบายใจได้เลยครับ เดินทางไกลๆได้อย่างแน่นอน รถส่วนมากนะครับ เป็นรถผู้บริหารปลดละวางครับ รถรถหน่วยงานปลดละวางนะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานหนักๆมาเลยนะครับ อาจจะมีบ้างในเรื่องของการวิ่งทางไกลนะครับ ตามระยะทางครับของแต่ละคนที่ไปนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่าเลขไมล์ไม่ใช่ปัจจัยหลักสำคัญนะครับ ปัจจัยหลักสำคัญนะครับ ของตัวรถอะขึ้นอยู่ที่ว่าห้องเครื่องแกนหลักของรถเนี่ยโดนชนมาหนักหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่านะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe กับช่องตี๋ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หนึ่งจุดแปด eSport ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีดันฟรีดาวให้เลยนะครับ ชอบรีบโทรหาผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ ตี๋เพชรยนต์นะครับ ยังไงต้องลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับหากพูดอะไรผิดพลาดไปประการประการใดนะครับ ขออภัยคนดูไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ